บทสัมภาษณ์ของคริสเตียโนโรนัลโดในรายการ piers morgan Uncensored part ที่ 2 ประเด็นแรกของ part นี้นะครับเริ่มกันที่คำถามแรกเกี่ยวกับมุมมองของโรนัลโดในวงการฟุตบอล ซึ่งโรนัลโดนะครับตอบครับว่าเพียสผมพูดตามตรงนะในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยฟุตบอลเปลี่ยนไปมาก ผมมองว่าฟุตบอลเป็นธุรกิจไปแล้ว จริงๆนะบางครั้งจอร์จิน่าเนี่ยบอกกับผมว่าฉันไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมพวกเขาปฏิบัติต่อผู้เล่นราวกับชิ้นเนื้อ และผมก็เห็นด้วยกับเธอในเรื่องนี้ ผมเห็นวงการฟุตบอล เพียสผมเห็นหลายๆอย่างที่ทำให้ผมผิดหวัง passion ที่ผมมีในเกมเนี่ยยังคงไม่เปลี่ยนแปลง แต่ในทางเดียวกัน ผมก็เห็นในมุมอื่นๆด้วย ซึ่งทำให้ผมประหลาดใจนะ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจ เพราะถ้าคุณเห็นว่าทุกวันนี้วงการฟุตบอลเป็นยังไงเนี่ย คุณจะรู้ว่าทั้งหมดมันคือธุรกิจ piers morgan ถามต่อนะครับเรื่องคำวิจารณ์ที่โรนัลโดได้รับในการใส่เสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งโรนัลโดนะครับตอบว่าทุกอย่างเป็นความผิดของผมตลอด ผมคือตัวปัญหา และดูคล้ายกับว่าผมจะเป็นแกะดำซึ่งเป็นสิ่งที่ผมไม่ชอบเลย ไม่ว่าคุณจะทำผลงานดีหรือแย่ พวกเขาจะหาเรื่องมาวิจารณ์คุณได้อยู่เสมอ แม้แต่ในทีมชาติผมก็โดนวิจารณ์หนักมากนะในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมา ไม่ใช่ในแง่ของฟุตบอลเท่านั้น แต่รวมถึงความเป็นมืออาชีพและครอบครัวของผมด้วย ซึ่งทำให้ผมแปลกใจมากๆเลยแหละ ผมดูเหมือนกับเป็นวายร้าย ทุกคนควรรับฟังความจริงจากปากผม นี่เป็นเหตุผลที่ผมให้สัมภาษณ์ในครั้งนี้ เพราะผมคิดว่านี่เป็นเวลาที่ถูกต้องสำหรับการพูดเปิดใจ และผมต้องการบอกว่าสิ่งที่พวกเขาพูดตลอด 4-5 เดือนที่ผ่านมามันคือขยะทั้งนั้น ผมจะไม่บอกว่าสิ่งที่พวกเขาพูดเป็นขยะทั้งหมด แต่ 99% มันคือขยะและเรื่องโกหก มอร์แกนถามต่อนะครับเรื่องที่โรนัลโดพลาดการ pre-season บางส่วนก่อนเริ่มฤดูกาลนี้ ซึ่งโรนัลโดตอบครับว่าช่วง pre-season เนี่ยผมมีช่วงเวลาหลายสัปดาห์ที่แย่มาก ช่วงนั้นผมไม่เจอหน้าใครทั้งนั้น ทั้งเพื่อนๆ ใกล้ตัวหรือแม้กระทั่งแม่ของตัวเอง ผมเจอปัญหาบางอย่างระหว่างวันหยุด ลูกสาวคนเล็กของผมมีปัญหาหลอดลมอักเสบ ตอนนั้นผมอยู่มายอร์กาและเธอต้องเข้าโรงพยาบาลเป็นเวลา1สัปดาห์ ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ผมมีความสุขนักหรอก แล้วจากนั้นผู้คนก็สร้างเรื่องขึ้นมาว่าผมต้องการไปเที่ยว พวกเขาจำเป็นต้องเข้าใจนะว่าผมก็เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งและผมต้องการอยู่กับครอบครัว เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่สามารถต่อรองได้ ผมมีแม้กระทั่งผลตรวจร่างกายของเบลล่าลูกสาวของผม จากห้องแลบของโรงพยาบาล ซึ่งผมไม่เคยแสดงให้ใครดู และก็ไม่เคยมีใครมาขอดูจากผม ผู้คนลืมไปว่าผมเนี่ยเป็นเพียงแค่คนธรรมดาคนหนึ่งที่กำลังผ่านช่วงเวลาอันยากลำบาก ผมพูดคุยกับผู้อำนวยการและประธานสโมสรของยูไนเต็ดและพวกเขาเนี่ยดูเหมือนจะไม่เชื่อว่ามีบางอย่างผิดปกติ ซึ่งทำให้ผมรู้สึกแย่จริงๆ พวกเขาเชื่อผมนะ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยผมจะไม่มีวันแลกสุขภาพครอบครัวของผมกับฟุตบอลไม่มีวันเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นตอนนี้ 10 ปีที่แล้วหรือ 10 ปีข้างหน้าก็ตามยูไนเต็ดตั้งข้อสงสัยในคำพูดของผม ซึ่งทำให้ผมเจ็บปวดจริงๆ เราใช้เวลาราวๆ1สัปดาห์ในโรงพยาบาลเพราะปัญหาใหม่ของเบลล่า และนั่นเป็นเหตุผลที่ผมไม่ได้เข้าร่วม pre-season ผมจะไม่ยอมทิ้งครอบครัวไปร่วม pre-season เด็ดขาด เพราะผมคิดว่านั่นเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง ไม่ใช่แค่ในแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ แต่ผมขอพูดถึงคนทั้งโลก โดยเฉพาะในโลกฟุตบอล ทุกคนมีความเป็นปัจเจกบุคคลมาก ทุกคนสนใจแต่ผลประโยชน์ของตัวเอง และไม่สนใจปัญหาต่างๆของคุณหรอก ถ้าพวกเขาต้องการคุณปัญหาครอบครัวของคุณไม่ใช่เรื่องสำคัญ ผมไม่ได้หมายถึงแค่ในยูไนเต็ดแต่หมายถึงคนโดยทั่วไป อย่างที่ผมบอกคือตอนนี้ฟุตบอลผ่านไปเร็วมาก มีการแข่งขันหลายรายการเต็มไปหมด มันเป็นเรื่องยาก บางทีคุณต้องทำทุกอย่างให้สงบ อยู่กับครอบครัว และทำการตัดสินใจอย่างดีที่สุด และช่วงซัมเมอร์นี้ผมรู้สึกอึดอัดกับวิธีที่ถูกปฏิบัติมากๆ โดยเฉพาะกับพวกสื่อที่ตั้งข้อสงสัยในตัวผม ซึ่งทำให้ผมรู้สึกแย่มากนะ เพราะผมเป็นมืออาชีพมาโดยตลอด และนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมประสบความสำเร็จได้ยาวนานขนาดนี้ และแล้วก็มาถึงประเด็นที่ทุกคนรอคอยกันนะครับ นั่นก็คือเรื่องที่โรนัลโดเนี่ยออกจากสนามก่อนในเกมพบกับท็อตแนมฮอสเปอร์และเกมกับราโยบาเยกาโนซึ่งโรนัลโดอธิบายกับเรื่องนี้ว่าเพียสผมพูดตรงๆกับคุณ ผมเสียใจที่ต้องออกสนามก่อน แต่มันไม่ใช่แค่ความเสียใจ 100% ในทางเดียวกันเนี่ยผมก็รู้สึกเจ็บใจด้วย โค้ชให้ผมใช้เวลาที่เหลือแค่ 3 นาทีในเกม ขอโทษนะ ผมไม่ใช่นักเตะแบบนั้น ผมรู้ว่าผมจะให้อะไรกับทีมได้บ้าง ส่วนในเกมกับราโยบาเยกาโนเนี่ยโรนัลโดกล่าวเสริมว่า ผมและผู้เล่นอีก 8 คนเนี่ยออกไปก่อนเวลา แต่พวกเขาพูดถึงแต่ชื่อผม ทุกคนทำอย่างนั้น ปีที่แล้วผู้เล่นหลายคนก็ทำแบบเดียวกัน ในเกมนั้นมีผู้เล่น 8 คนทำแบบเดียวกันกับผม แต่พวกเขาพูดเหมือนผมเป็นแกะดำแต่ผมก็เข้าใจดีนะ โอเค มันจบแล้ว และผมก็ขอโทษโค้ชแต่ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้เลย piers morgan ถามต่อนะครับถึงเรื่องความสัมพันธ์ของโรนัลโดกับเทนฮากซึ่งโรนัลโดตอบว่าเขาบอกกับผมอยู่ตลอดว่าผมเนี่ยไม่ได้ pre-season ดังนั้นผมควรรอโอกาสของผม ซึ่งก็โอเค ผมเข้าใจดีว่าควรจะทำแบบนั้น แต่เขาไม่ได้ทำแบบนี้กับผู้เล่นทุกคน ผมจะไม่ชี้นิ้วระบุนะครับว่าเป็นชื่อใคร แต่พวกเขาไม่ได้ใช้วิธีการเดียวแบบนี้กับทุกคน อีกอย่างก็คือผมเข้าใจดีว่ายูไนเต็ดมีช่วงเวลา 5 ปีหลังที่ย่ำแย่มากๆ จนเมื่อคุณเข้ามารับงานใหม่ คุณควรจะมีการทำความสะอาดบ้าน แต่วิธีการที่พวกเขาใช้รวมถึงการที่พวกสื่อทำให้เป็นเรื่องใหญ่กันเหลือเกินเนี่ยนั่นอาจจะเป็นเพราะว่าการสื่อสารที่ไม่ได้ทำอย่างดีที่สุด แต่ผมเข้าใจดีในช่วงเริ่มต้นว่ามันเป็นเพราะผมไม่ได้ pre-season ผมจึงไม่ได้ลงเล่น แต่เมื่อเวลาผ่านไปนานกว่านั้นเรื่อยๆ มีหลายสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งไม่มีใครรู้ ผมจะไม่ปิดบังนะว่าผมมีความเข้าใจที่ไม่ดีกันนักกับโค้ชผมพูดด้วยความสัตย์จริง ผมคิดว่าเขาไม่ให้ความเคารพตามที่ผมสมควรจะได้ แต่สถานการณ์มันก็เป็นแบบนั้นแหละ นั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมออกจากสนามในเกมกับท็อตแนม piers morgan ถามต่อนะครับว่าโรนัลโดเนี่ยรู้สึกยังไงกับเหตุผลที่เอริกเทนฮากบอกว่าการไม่ส่งเขาลงเล่นในเกมกับแมนซิตี้เพราะต้องการให้เกียรติอาชีพของโรนัลโดซึ่งโรนัลโดนะครับตอบว่ามันเป็นข้ออ้าง ผมมองว่านั่นเป็นข้ออ้าง ผมเห็นหลายเรื่องที่ผมไม่อยากจะไปวิจารณ์เขา เขาสามารถมีความคิดเห็นที่ต่างจากผมได้ พวกเขาเลือกผู้เล่นที่พวกเขาคิดว่าดีที่สุดสำหรับทีม และผมเคารพในเรื่องนี้ แต่พวกเขามีข้ออ้างตลอดเวลา ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่มีเหตุผล คุณก็รู้ว่าข้ออ้างมันไปได้ไม่ไกลหรอก และคุณก็ไม่สามารถใช้ข้ออ้างได้ตลอดเวลา โอเค คุณไม่ส่งผมลงในเกมกับซิตี้เพราะคุณคิดว่าเคารพในอาชีพของผมแล้วคุณต้องการส่งผมลงไปเล่นแค่3นาทีในเกมกับท็อตแนมเนี่ยนะมันไม่ make sense เลยผมคิดว่าเขาตั้งใจทำแบบนั้นและทุกคนรู้เรื่องนี้ดีเพราะว่าตัวอย่างเช่นในทีมชาติหรือในสโมสรอื่นๆเนี่ยหากโค้ชต้องการจะส่งผมลงแค่5นาทีหากมีคนเจ็บและพวกเขาต้องการผมจริงๆผมก็พร้อมที่จะช่วยแต่ด้วยวิธีการแบบนั้นมันทำให้ผมรู้สึกว่าเทนฮากกำลังยั่วโมโหผมไม่ใช่แค่เฉพาะในเกมนั้นนะแต่ก่อนหน้านั้นแล้วด้วยนี่คือสาเหตุที่ผมบอกว่าผมไม่ให้ความเคารพเขาและเขาไม่แสดงออกถึงความเคารพในตัวผมนั่นคือสาเหตุที่ทำให้เราอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นผมจำเป็นจะต้องซื่อสัตย์และบอกว่าสิ่งต่างๆไม่ได้เป็นไปได้ด้วยดีเพราะว่าเราไม่มีความเข้าอกเข้าใจที่ดีต่อกันเขาพูดเรื่องต่างๆออกสื่อและพวกสื่อก็ออกข่าวในสิ่งที่พวกเขาคิดว่ามันอาจจะดีสำหรับการปกป้องตัวเขาและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมเข้าใจดีว่าเขาเซ็นสัญญา3ปีกับยูไนเต็ดส่วนผมอาจจะไม่อยู่กับยูไนเต็ดได้นานมากนักผมเข้าใจในเรื่องนี้เป็นอย่างดีแต่ผมชอบคนที่ไม่พูดโกหกและมีความซื่อสัตย์โดยการพูดกันอย่างตรงไปตรงมาและผมจะไม่ต่อรองในเรื่องนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับผมในช่วง2เดือนหลังเนี่ยมันคือการไม่ให้ความเคารพในหลายๆด้านมีหลายอย่างที่ผมสามารถรู้สึกเสียใจได้ตัวอย่างเช่นการออกจากสนามก่อนแข่งจบเกมในเกมกับท็อตแนมผมเสียใจที่ออกสนามก่อนแต่อย่างที่ผมบอกไปผมรู้สึกว่าเขาไม่ให้ความเคารพผมจากการส่งลงสนามในช่วง3นาทีสุดท้ายและปัญหาที่เรามีกันก่อนหน้านั้นพูดตามตรงนะผมผิดหวังสุดๆกับการสื่อสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมไม่เคยมีปัญหากับสโมสรหรือโค้ชคนไหนเลยแต่พวกเขาสั่งพักงานผมเป็นเวลา3วันซึ่งทำให้ผมรู้สึกแย่มากๆและอับอายผมจำได้ว่ากลับบ้านไปแล้วลูกชายผมก็ถามว่าไม่ไปแข่งหรอครับพ่อผมก็ตอบไปว่าไม่อะสโมสรสั่งแบนพ่อ3วันลูกชายผมถึงกับขำแล้วก็ถามว่าพวกเขาลงโทษพ่อได้ยังไงทั้งๆที่พ่อเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกแต่พ่อจะไม่ได้ลงสนามเนี่ยนะผมตอบกลับไปว่าพ่อไม่ได้ลงเล่นเพราะพ่อทำตัวไม่เหมาะสมซึ่งลูกชายของผมเนี่ยก็มองมาด้วยอารมณ์ประมาณว่าพ่อของฉันทำตัวไม่เหมาะสมอะไรกันเนี่ยในมุมหนึ่งผมก็รู้สึกดีนะเพราะผมรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นแต่ขณะเดียวกันผมก็รู้สึกผิดหวังเพราะโอเคผมรู้สึกผิดและขอโทษผมไม่ใช่คนสมบูรณ์แบบและสามารถทำผิดพลาดได้แต่การสั่งแบนผมเป็นเวลา3วันเนี่ยสำหรับเรื่องนี้ผมคิดว่ามันมากเกินไปและเป็นการสุมกองไฟให้พวกสื่อซึ่งทำให้ผมผิดหวังจริงๆมีหลายอย่างเกิดขึ้นและผมคิดว่ามันเป็นแผนการของสโมสรเพื่อให้ผมตอบสนองแบบนั้น piers morgan ก็ถามต่อทันทีนะครับว่ายูไนเต็ดเนี่ยต้องการบีบให้เขาย้ายออกจากทีมหรือเปล่าซึ่งโรนัลโดตอบครับว่าอาจจะเป็นแบบนั้นนะไม่ใช่แค่เฉพาะโค้ชแต่อีก 2-3 คนในสโมสรมอร์แกนก็จี้ต่อนะครับว่าใช่ผู้บริหารระดับสูงหรือไม่โรนัลโดก็ยืนยันนะครับว่าใช่แต่ผมไม่ควรจะพูดเรื่องนี้แต่ผมไม่สนใจหรอกผู้คนควรได้ยินความจริงใช่เลยผมรู้สึกเหมือนถูกหักหลังมีบางคนที่สโมสรไม่ต้องการให้ผมอยู่ที่นี่ก็ไม่ใช่แค่ปีนี้ด้วยนะปีที่แล้วก็เป็นอย่างนั้นฟังผมนะเจ้าของสโมสรนี้ตระกูลเกลเซอร์เนี่ยไม่เคยสนใจสโมสรในแง่ของฟุตบอลเลยอย่างที่คุณรู้อยู่แล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือสโมสรการตลาดเจ้าของทีมจะได้เงินของพวกเขาจากการตลาดแต่สำหรับด้านฟุตบอลแล้วผมไม่คิดว่าพวกเขาได้ใส่ใจอย่างจริงจัง ผมไม่เคยพูดกับพวกเขา พวกเขามอบอำนาจทั้งหมดให้ประธานสโมสรและผู้อำนวยการกีฬา แฟนบอลแมนยูไนเต็ดพูดถูกมาเสมอ และพวกเขาควรรู้ความจริงว่าเหล่าผู้เล่นรวมถึงผมต้องการสิ่งต่างๆที่ดีที่สุดเพื่อสโมสร นั่นเป็นเหตุผลที่ผมย้ายกลับมาร่วมทีมและให้ความรักกับสโมสรแห่งนี้ แต่มีบางอย่างภายในสโมสรที่ไม่ช่วยให้เราไปถึงระดับท็อป เหมือนที่แมนซิตี้ ลิเวอร์พูล หรือแม้แต่ตอนนี้อาร์เซนอลก็ทำได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ซับซ้อนและยากมากๆ ความเห็นของผมก็คือมันเป็นเรื่องยากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะกลับไปเป็นทีมฟุตบอลระดับท็อปในช่วง 2-3 ปีข้างหน้า หากพวกเขาจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง ผมไม่ได้พูดถึงแค่ตระกูลเกลเซอร์นะ แต่หมายถึงโครงสร้างของสโมสร อย่างที่ปิกัสโซกล่าวเอาไว้ว่า หากคุณต้องการจะสร้างอะไรใหม่ขึ้นมา คุณต้องเริ่มจากการที่ทำลายมันก่อน และถ้าพวกเขาจะเริ่มจากผม ผมก็ไม่มีปัญหา ผมจะบอกว่าผมรักแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแฟนบอลตลอดไป เพราะพวกเขาอยู่ข้างผมมาเสมอ แต่หากพวกเขาต้องการประสบความสำเร็จในยุคใหม่ พวกเขาต้องมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง piers morgan ก็ถามต่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องคำวิจารณ์ที่โรนัลโดได้รับจากการที่เขาเดินออกจากสนามในเกมกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ซึ่งโรนัลโดตอบครับว่าพวกเขามองไม่เห็นภาพที่ใหญ่กว่านั้นว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างและทำไมผมถึงต้องตอบสนองแบบนั้นซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกยั่วยุอย่าบอกผมนะว่าผู้เล่นระดับท็อปผู้ชายผู้คว้าแชมป์มาทุกอย่างผู้เล่นคนสำคัญของทีมจะยอมลงเล่นแค่3นาทีเพื่อถ่วงเวลาไม่เอานะนั่นเป็นเรื่องที่รับไม่ได้ก่อนหน้านั้นพวกเขาบอกมาตลอดว่าให้ความเคารพผมพวกเขาทำนู่นทำนี่แต่สำหรับผมนั้นมันไม่ใช่ความเคารพนั่นเป็นเหตุผลที่ผมตัดสินใจแบบนั้นซึ่งผมเสียใจและขอโทษเพื่อนร่วมทีมไปแล้วผมเขียนโพสต์ลง Instagram ว่าผมเสียใจที่เดินออกจากสนามแต่ขณะเดียวกันผมก็ไม่เสียใจที่ตัดสินใจไม่ยอมลงสนามเพราะผมเป็นคนแบบนี้และจะเป็นคนแบบนี้ไปตลอดถ้าคุณไม่ให้ความเคารพผมผมก็จะไม่มีวันให้ความเคารพคุณและถ้าโค้ชคนนี้ไม่ให้ความเคารพผมนั่นเป็นเหตุผลที่ความสัมพันธ์ของเราเป็นแบบนี้โค้ชพูดออกสื่อตลอดว่าเขาคุยกับผมเขาชอบผมแต่นั่นแหละเขาก็แค่พูดออกสื่อเท่านั้น piers morgan ถามโรนัลโดต่อนะครับว่าอนาคตเมื่อถึงเดือนมกราเนี่ยเขายังคงเป็นนักเตะของแมนยูไนเต็ดต่อไปหรือเปล่า โรนัลโดก็ตอบครับว่าเป็นคำถามที่ตอบยากนะเพียสเพราะว่าตอนนี้อารมณ์ของผมอยู่ที่ฟุตบอลโลกครั้งที่ 5 ในอาชีพของผมและมันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วผมไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังฟุตบอลโลกแต่อย่างที่บอกไปแฟนบอลจะอยู่ในใจผมตลอดเวลาและผมหวังว่าพวกเขาจะอยู่ข้างผมไม่ว่าผมจะอยู่ต่อหรือย้ายออกไปไม่มีใครสมบูรณ์แบบช่วงเวลาที่เราทำผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นมนุษย์ของเราเป็นส่วนหนึ่งในตัวผมทั้งในฐานะคนธรรมดาและพ่อคนหนึ่งเช่นกันผมจะมีข้อผิดพลาดอยู่เสมอไม่รู้สิตอนนี้เป็นเรื่องยากในการบอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังฟุตบอลโลกเพราะผมกำลังโฟกัสไปที่ฟุตบอลโลกกับทีมชาติโปรตุเกส piers morgan ก็ถามต่อนะครับว่าถ้าหากย้อนเวลากลับไปได้จะย้ายซบยูไนเต็ดรอบ 2 หรือไม่ซึ่งโรนัลโดก็ตอบครับว่า อย่างที่ผมบอกไปปกติแล้วผมจะตัดสินใจโดยไม่ให้อารมณ์มาเกี่ยวข้องแต่บางทีการตัดสินใจย้ายกลับมาครั้งนี้อาจจะเกิดจากอารมณ์ของผมเองผมไม่เสียใจที่ตัดสินใจแบบนั้นเพราะมาจากเจตนาของผม 100% แต่มันเป็นการใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลผมไม่รู้ว่าที่ผมพูดเนี่ยมัน make sense หรือเปล่าแต่มันเป็นการตัดสินใจที่ดีเพราะผมเคยมีความสุขตอนที่พวกเขายอมให้ผมมีความสุขและผมได้พยายามให้คำแนะนำและประสบการณ์เพื่อช่วยให้แมนยูไนเต็ดอยู่ในที่ที่ควรจะอยู่ผมไม่ได้ทำตัวฉลาดกว่าคนอื่นคนอื่นอาจจะไม่ได้ฉลาดกว่าผมแต่ผมก็ไม่ได้ฉลาดกว่าใครเช่นกันตอนผมมาถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมพร้อมช่วยทีมอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้ทำผลงานได้ดีอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องและสามารถแข่งขันกับทีมระดับท็อปได้แต่มันเป็นเรื่องยากเมื่อพวกเขาตัดขาของผมพวกเขาไม่ชอบที่ผมจะฉายแสงและไม่ฟังคำแนะนำของผมผมคิดว่าผมสามารถให้คำแนะนำสโมสรได้เพราะถ้วยรางวัลเป็นผลงานส่วนตัวและผลงานของทีมและผมคิดว่าผมสามารถช่วยทีมได้มากกว่านี้ piers morgan ก็ถามต่อนะครับถึงผลงานของโรนัลโดในฤดูกาลนี้ที่ได้ลงเป็นตัวจริงแค่ 4 นัดในพรีเมียร์ลีกและยิงได้แค่ 1 ประตูเท่านั้นคิดว่ามันเป็นเพราะอะไรและเขาจะกลับมาโชว์ฟอร์มเก่งได้ไหมซึ่งโรนัลโดก็หัวเราะนะครับแล้วก็ตอบว่าก็เพราะผมไม่ได้ pre-season ยังไงล่ะนั่นแหละคือข้ออ้างแน่นอนว่าผมจะทำได้คุณคิดว่าผมคืนบทเรียนเรื่องการทำประตูไปหมดแล้วหรอ บางทีผมอาจจะไม่มีความมุ่งมั่นมากพอเท่าที่ผมควรจะเป็นอย่างที่ผมบอกไปคือผมเป็นมนุษย์ธรรมดาและความมุ่งมั่นของผมมันไม่เหมือนเมื่อหลายเดือนก่อนแล้วผมคงไม่บอกนะว่าผมต้องการความท้าทายใหม่ๆแต่เราจะได้เห็นกันเพราะผมโฟกัสอยู่ที่ฟุตบอลโลกบางทีอาจจะเป็นเรื่องดีทั้งกับผมและยูไนเต็ดในการเริ่มต้นบทใหม่ๆก็ได้นะผมไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อผมกลับไปที่นั่นผมจะยังเป็นคริสเตียโนโรนัลโดคนเดิมหรือเปล่าแต่ผมหวังว่าผู้คนจะอยู่เคียงข้างผมและยอมให้ผมฉายแสงเหมือนกับที่ผมเคยทำได้มาหลายทีมก่อนหน้านั้นรวมถึงกับที่นี่ด้วย ประเด็นถัดมานะครับ piers morgan ถามต่อเรื่องข้อเสนอจากซาอุดิอาระเบียและโรนัลโดนะครับก็ตอบว่าใช่เลยนั่นเป็นความจริงและตอนนั้นผมก็ตอบปฏิเสธแต่สิ่งที่พวกสื่อขยะออกข่าวตลอดว่าไม่มีใครต้องการผมนั้นคือเรื่องโกหกทั้งนั้นฮอเก้เมนเดสมีผู้เล่นอยู่ในสังกัดมากกว่า100 คนเมื่อเขาติดต่อกับเชลซีหรืออาร์เซนอลพวกเขาอ้างชื่อคริสเตียโนอยู่ตลอดเวลาเอาความจริงนะเพียสใครคือผู้เล่นที่ได้รับค่าเหนื่อยมากที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกคนคนนั้นก็คือผมเองขนาดผมอายุ37 ปีแล้วนะผมจะพูดความจริงนะผมไม่ได้รับข้อเสนอจากหลายสโมสรแต่มีบางสโมสรยื่นข้อเสนอให้ซึ่งผมไม่ตอบรับเพราะนั่นไม่ใช่แผนของผมผมมีความสุขและมุ่งมั่นที่จะมีฤดูกาลที่ดีกับแมนยูไนเต็ดพวกสื่อออกข่าวกันรัวๆว่าไม่มีใครต้องการโรนัลโดแล้วเป็นไปได้ยังไงคุณจะไม่ต้องการผู้เล่นซึ่งยิงฤดูกาลที่แล้วไป32 ประตูนั่นเหรอซึ่ง piers morgan ก็ถามต่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องคำวิจารณ์เรื่องอายุและสภาพร่างกายของโรนัลโดซึ่งโรนัลโดก็ตอบครับว่าสำหรับผมนั้นเป็นคำถามที่โง่มากๆผู้คนพูดว่าอะไรกันนะพวกเขาไม่เหมือนเดิมแล้วไม่มีใครเหมือนเดิมไปตลอดทุกวันนี้เราทุกคนล้วนอายุมากขึ้นมันเป็นเรื่องธรรมดาและทุกคนต้องปรับตัวและผมคิดว่าไม่มีใครในวงการนี้มีสมองซึ่งปรับตัวไปตามอายุของเขาผมไม่ได้ต้องการจะบอกว่าผมเป็นคนเดียวกันกับตอนอายุ 20 แน่นอนว่ามันไม่ใช่แบบนั้นแต่ผมปรับตัวและฉลาดพอที่จะรู้ถึงจุดแข็งของตัวเองรู้ว่าผมทำอะไรได้ดีบ้างและผมยังเล่นในระดับสูงและยิงประตูได้ และผมจะยิงประตูต่อไปถ้าจิตใจของผมโล่งและมีความสุขและถ้าผู้คนที่อยู่รอบตัวผมช่วยให้ผมเป็นผู้เล่นที่ประสบความสำเร็จโดยเฉพาะโค้ชประธานสโมสรและผู้อำนวยการแต่เมื่อคุณรู้สึกว่าพลังงานเหล่านั้นไม่ได้อยู่รอบตัวคุณมันเป็นเรื่องยากที่คุณจะเป็นตัวของตัวเองซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมในตอนนี้แน่นอนว่าผมจะเจอคำวิจารณ์เรื่องอายุตลอดแต่ผมอยากรู้ว่ามีใครบ้างที่อายุเท่าผมและเล่นในระดับเดียวกับผมได้ไม่มีใครสอนผมเรื่องนี้หรอกคุณไม่สามารถสอนผมเรื่องนี้ได้หลังจากนั้นนะครับ piers morgan ก็ถามต่อว่าโรนัลโดรู้สึกว่าร่างกายของเขาฟิตสุดๆในอาชีพแล้วหรือไม่ซึ่งโรนัลโดก็ตอบว่าใช่แล้วครับผมรู้สึกว่าผมดีมากผมเตรียมตัวพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจผมคิดว่าผมจะทำได้ดีในฟุตบอลโลกผมรู้ดีว่าบทสัมภาษณ์นี้จะทำให้ผมได้รับเสียงวิจารณ์พวกเขาวิจารณ์ตอนผมเงียบแน่นอนว่าเมื่อผมออกมาพูดผมจะโดนวิจารณ์ยิ่งกว่าเดิมแต่ผมรับมือกับเรื่องนี้ได้ผมรู้ว่าผมจะทำให้บางคนผิดหวังและอาจจะทำให้บางคนกลับมาชอบผมชีวิตก็เป็นแบบนี้แหละมันเป็นเรื่องยากและมีอุปสรรคหลายอย่างและผมจะต่อสู้กับคนที่ไม่เชื่อในตัวผมต่อไปและผมจะพิสูจน์ว่าพวกเขาคิดผิดหลังจากนั้นนะครับ piers morgan ก็ถามว่าถ้าโรนัลโดต้องอำลายูไนเต็ดเนี่ยเขาอยากฝากอะไรถึงแฟนบอลบ้างซึ่งโรนัลโดก็ตอบครับว่ามันเป็นเรื่องยากที่ผมจะบอกว่าผมจะไม่กลับมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกแล้วเราจะได้เห็นกันในอนาคตแต่อย่างที่ผมบอกไปแฟนบอลจะอยู่ในใจผมไปตลอดทุกครั้งที่เดินไปตามท้องถนนผมเห็นความรัก passion และความเคารพที่ผู้คนมีต่อผมผมหวังว่าพวกเขาจะไม่ลืมสิ่งที่ผมจะทำต่อไปไม่ใช่สิ่งที่ผมเคยทำในอดีตและรวมถึงปัจจุบันด้วยและหวังว่าแฟนบอลยูไนเต็ดจะอยู่ข้างผมตลอดไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามผมชื่นชมความรักที่พวกเขามีให้ผมมาตลอดแม้แต่ตอนนี้ผมไม่ได้ลงเล่นหรือตอนที่พวกเขาวิจารณ์ผมพวกเขาจะอยู่ในหัวใจผมตลอดไปและผมขอขอบคุณทุกการสนับสนุนและหวังว่าเราจะเจอกันเร็วๆนี้ ประเด็นต่อมานะครับ piers morgan ก็ถามต่อว่าคิดว่าเซอร์อเล็กจะสนับสนุนโรนัลโดหรือเปล่ากับทุกอย่างที่เกิดขึ้นในตอนนี้ซึ่งโรนัลโดก็ตอบครับว่าผมไม่ได้คุยกับเขาเลยนะตั้งแต่เดือนก่อนแต่เขาอยู่ข้างผมมาโดยตลอดเขาเข้าใจผมเขารู้ดีว่าสโมสรไม่ได้อยู่ในเส้นทางที่ควรจะเป็นเขารู้ดีทุกคนก็รู้คนที่มองไม่เห็นเป็นเพราะพวกเขาไม่ต้องการจะมองเห็นเพราะพวกเขามีส่วนผิดและพวกเขาทำเหมือนว่าตัวเองตาบอดแฟนบอลคือคำตอบและ passion ของวงการฟุตบอลและยูไนเต็ดเป็นสโมสรของแฟนบอลแต่พวกเขาควรจะรู้ความจริงว่าโครงสร้างพื้นฐานของสโมสรเนี่ยไม่ดีพอและควรจะเปลี่ยนแปลงหากไม่เป็นเช่นนั้นเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่ได้อยู่ในจุดที่พวกเขาเคยอยู่เมื่อครั้งสมัยเซอร์อเล็กกับเดวิดกิลทำเอาไว้ มากันที่ประเด็นของฟุตบอลโลกกันบ้างครับ piers morgan เนี่ยถามโรนัลโดถึงโอกาสที่โปรตุเกสจะคว้าแชมป์บอลโลกที่กาตาร์ว่ามันมีมากน้อยแค่ไหนซึ่งโรนัลโดก็ตอบครับว่าผมมองโลกในแง่ดีมากๆเรามีโค้ชที่ยอดเยี่ยมมีผู้เล่นดีๆหลายคนผมตั้งตารอที่จะได้แข่งฟุตบอลโลกอันยอดเยี่ยมครั้งหนึ่งผมเคยฝันว่าคว้าแชมป์ได้มันจะเป็นงานหนักและยากสุดๆแต่ทุกอย่างเป็นไปได้ทั้งนั้นและแน่นอนว่าเราต้องการคว้าแชมป์เราไม่ใช่ทีมเต็งเราไม่เคยเป็นทีมเต็งอาจจะเป็นฝรั่งเศสสเปนอาร์เจนตินาเยอรมนีและแน่นอนบราซิลก็ด้วยอังกฤษก็เช่นเดียวกันพวกเขามีโอกาสเคียงข้างโปรตุเกสในการคว้าแชมป์รายการนี้ หลังจากนั้นนะครับ piers morgan ก็ถามต่อเรื่องความสัมพันธ์กับลีโอเนลเมสซี่ที่เป็นคู่แข่งกันมาโดยตลอด ซึ่งโรนัลโดก็ตอบครับว่าเขาเป็นผู้เล่นที่มหัศจรรย์และมีเวทมนต์ในฐานะคนคนหนึ่งเนี่ยเขาก็เป็นระดับท็อปลองจินตนาการดูสิเราอยู่ร่วมเวทีเดียวกันมา 16 ปี ดังนั้นผมมีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมกับเขา ผมไม่ใช่เพื่อนเขาในแง่ที่ว่าจะชวนไปเยี่ยมบ้านหรือคุยโทรศัพท์กัน เขาเป็นเหมือนเพื่อนร่วมทีมของผม เขาเป็นคนที่ผมให้ความเคารพจากวิธีที่เขาพูดถึงตัวผม แม้แต่ภรรยาของเขาหรือแฟนสาวของผม พวกเขาก็ให้ความเคารพกัน พวกเขามาจากอาร์เจนตินาเช่นเดียวกับแฟนผม ดังนั้นเรามีความสัมพันธ์ที่ดี ผมจะพูดอะไรได้อีกเกี่ยวกับเมสซี่ เขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมและทำในสิ่งที่ยอดเยี่ยมให้กับวงการฟุตบอล piers morgan ก็ถามต่อนะครับว่าเมสซี่คือผู้เล่นที่ดีที่สุด โรนัลโดเคยเห็นมาหรือไม่ หากไม่นับตัวเขาเอง ซึ่งโรนัลโดก็ตอบว่าอาจจะใช่นะ ไม่เขาก็ซีดาน ถ้าเป็นคนที่ผมเคยลงแข่งด้วยก็ใช่เลย มอร์แกนถามต่อนะครับว่าโอกาสที่โรนัลโดจะกินข้าวเย็นร่วมกับเมสซี่รวมไปถึงลงเล่นในทีมเดียวกันเนี่ยมันมีโอกาสมากน้อยแค่ไหน ซึ่งโรนัลโดก็ตอบนะครับว่าเขาเปิดกว้างสำหรับโอกาสนี้คำถามต่อมาครับก็คืออาร์เซนอลเนี่ยมีโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือไม่โรนัลโดตอบครับว่าผมหวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะหากยูไนเต็ดทำไม่ได้อาร์เซนอลคือทีมที่ผมอยากเห็นว่าคว้าแชมป์พวกเขาเป็นทีมที่ดีและผมชอบโค้ชของพวกเขา คำถามสุดท้ายนะครับ piers morgan ถามถึงอนาคตของคริสเตียโนโรนัลโดครับว่าเขาจะเล่นบอลอีกกี่ปี ซึ่งโรนัลโดก็ตอบครับว่าผมอยากเล่นต่อไปอีก 2 ปีหรือไม่ก็ 3 ปี ดังนั้นมากสุดคือ 2-3 ปี ผมอยากเลิกเล่นตอนอายุ 40 นั่นเป็นอายุที่ดี แต่ผมไม่รู้อนาคต บางทีคุณวางแผนไว้อย่างหนึ่งและอย่างที่ผมเคยบอกไปหลายครั้ง ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน และคุณไม่มีทางรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น มอร์แกนก็ยิงคำถามต่อนะครับว่ามีโอกาสที่โรนัลโดจะผันตัวไปเป็นนักเขียนในอนาคตหรือเปล่า ซึ่งโรนัลโดตอบว่าทำไมจะไม่ล่ะ อนาคตของผมอาจจะทำแบบนั้น ผมต้องการให้ความรู้กับคนอื่น ไม่ใช่แค่คนในครอบครัว แต่รวมถึงแฟนๆด้วย อย่างที่คุณรู้ว่าผมมีแฟนคลับหลายล้านคน บางทีอนาคตของผมต้องการเขียนหนังสือสักหน่อย เพื่อช่วยเหลือผู้คน สอนวิธีปฏิบัติตัวให้พวกเขา และวิธีประสบความสำเร็จอย่างยาวนาน แน่นอนว่าในอนาคตผมอยากพัฒนาเรื่องภาษาอังกฤษ ผมรู้ว่าผมต้องพัฒนา ผมอาจจะต้องให้สัมภาษณ์มากขึ้นนะ ในอนาคตหลังจากแขวนสตั๊ดผมเห็นตัวเองพูดต่อหน้าคนหลายล้านคน แนะนำวิธีการเป็นนักฟุตบอลอาชีพให้กับพวกเขา ผมอยากสอนวิธีคว้าชัยชนะ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในกีฬานี้ ผมไม่ใช่นักจิตวิทยา แต่มีประสบการณ์พอที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนได้ ผมคิดว่าผมเป็นตัวอย่างที่ดี และช่วยเหลือผู้คนได้ ถ้าหากพวกเขาต้องการความช่วยเหลือจากผมนะ โดยเฉพาะเหล่าผู้เล่นดาวรุ่ง ผมคิดว่าผมสามารถช่วยพวกเขาได้ และนี่คือทั้งหมดของบทสัมภาษณ์ในรายการ Piers Morgan Uncensored 90 Minutes with Cristiano Ronaldo part ที่ 2 ครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง isoon Channel ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ